ต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยโกโก้นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Siren Head
เพื่อนอายุเท่าไหร่
ขึ้นป.6 แล้ว
โอ้ป.6แล้วเหรอป.6แล้วเหรอเราเพิ่งป.3เลย
จะขึ้นป.6 แล้วเนี่ย
อ๋
เมื่อกี้ใครอ่ะเพื่อน
อ
เมื่อกี้เห็นอะไรไหมใครอ่ะ หน้ายิ้มยิ้มอ่ะ เมื่อกี้ใครหน้ายิ้มยิ้มอ่ะ มันเหมือนแปลกๆว่ะ
เร็วๆไปนอน
ไม่ใช่เพื่อนเรานะ
เพื่อน
เราก็ไม่รู้
เอาปืนเอาปืนเอาปืนแล้วนอนนะเพื่อน
เกิดมาตาย วิ่งเข้าบ้าน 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 วิ่งเข้าบ้าน
นอน
โอ้ช ออกมาจากบ้านพวกตู โดซีเด
ล็อกประตูแล้ว
มันจะฆ่าพวกตูแล้วเนี่ย เพนอน
ใครเข้าห้องมา
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่ฉันแน่นอน เพราะว่าอีกคนนึงมันหน้ายิ้มยิ้มหลอนๆแปลกๆมันเหมือน อะไรก็ไม่รู้ โดซีเด
เพื่อนเพื่อน
ซุปไข่เจียว
เพื่อนไปล่า เพื่อนไปล่าท้าผีกัน
โอเคแบบลูกเตียงโอเคโอเค
ใครเข้ามา
มันคือชื่อว่าโรนันดี
หรือจะดู
ไม่ใช่โรนันโด มันชื่อว่าโรนันดี
ฆ่าตายค่ะ
เรามีแค่ธนูเดี๋ยวเองเอาทุกพันใครเพียงใครเอาสัก โดซีเด มัน
เพื่อน
เพื่อนเราคิดว่ามันอยู่
เพื่อน รู้ไหม Siren Head อยู่ไหนอะ
เตรียมธนูแล้วเตรียมธนูฮะ เขาเต้นกัน
ไปล่าท้า Siren Head กัน
เจ้าจ้า for the for the for the for you shall be นะ Siren Head เจอ Siren Head แล้วเปิดเจอ Siren Head แล้ว นั่น
ไม่ใช้ไม่ได้ใช้ปืนไม่ได้
ใช้ ไม่ได้เหมือนกัน เอานะเอาตู้เข้ามาที
กูล็อกประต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 ู
อะไรเนี่ยนี่มัน
F
Siren Head อะไรเนี่ยทำไมตัวเตี้ยจัง
F
ซูกราเบียดมาซูเกรียเป็นเสียมันฮูเฟียฮูเฟียเกียเรียบดูสิ
ล็อกประตูเพื่อนล็อกประตู
บาสเดีย
กินซอยจุ
นอน
ซอยจุเพื่อน
ตายแล้วเสียใจเฉย
ซอยจุ ซอยจุ ซอยจุกินซอยจุ
มันอะไรเนี่ยดูนะดูนะเราอันเนี้ยเขาเรียกว่านอนกินแท้ของแท้เนี่ยนอนกินของแท้ ตึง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 
ใครจะปิดไฟ
เราทำ ไม่ใช่เรานะ มันอ้าว
ไฟ Siren Head
shit Jesus Christ ไม่ทำอะไรแล้ว โอ้ยกูจะนอนอยู่เว้ยกูนอนอยู่เว้ยกูจะนอนอยู่ มันมาแล้วมันมาแล้ว
ใช้ได้เปล่าใช้ไม่ได้ ตาท้าไซเลนแอ ใช้ด้วย
มันมาแล้วมันมาแล้ว ปะปะวงกาช่วยด้วย
ไปด้วย เร็วๆไปแล้ว
เนี่ยนี่แกซีเรียสไม่เรียกเรียเป็นซีเรียสแล้วลืมปิดประตูด้วยนะ
ไม่ปิดนี่ไง
โอ้ shit เดี๋ยวประตูเปิดอยู่เพื่อน อย่ามันเข้ามาแล้วอย่า เกกู ออกไป ออกไป ออกไปจาก กูไม่ต้อนรับพวกมา
เขียว
ออกไป มาแวกแกเป็นใครมึงจะต้องโดนบ้าบอบวงกา มึงต้องเจอบ้าบวงกามึงไม่รู้จักบ้าบวงกา ปิดประตูสิ มันไม่รู้จักบ้าบวงกาแล้ว มันเปิดประตูมาแล้วเพื่อน มันเปิดประตูมาแล้ว ป้าบวงมึงไม่รู้จักป้าบวงกาใช่ไหม ป้าบวงการู้จักไหม ก็เปิดโคตรหา หนีเข้าไปฉันคือ ป้าบวงกา อย่าฆ่าตูไม่งั้นเพราะไม่งั้นฉัน ยังหาคนมาโหวตแบบเนี้ย ป้าโบช่วยด้วย ช่วยด้วย ปิดประตูปิดประตูปิดประตูสิ มันจะฆ่าพวกเราอย่าเข้ามาเกนะอย่าเข้ามาเกว่าอย่าเข้ามาเก อย่า ช่วยด้วย <coughs> ป้าบวงกา อะไรเนี่ยปิดประตูปิดประตู
ตัวเรา
อย่าเข้ามาเกณฑ์อย่าเข้ามาเกณฑ์นะ ถ้าแกเข้ามาเกณฑ์ที่ฆ่าแกให้ได้ อย่าไม่เข้ามาแล้วเพื่อนตื่นเร็ว ช่วยด้วยมันมาแล้ว
หนี หนี
ไป โอ้กูกระเบื้อ หนี
อยู่ไม่ปวด
หนี กามิกัสอะ
เดี๋ยวหมดเนี่ยหมดจะขึ้นเนี่ย
อย่ามาหากู กูไม่ใช่ของเล่น
กินข้าวไข่เจียวไหม
เข้ามา อ่ะอย่ามายุ่งกับป้าบาวงก้านะไม่งั้นจะฆ่านะ
แล้วเนี่ยเหลืออันเดียวเนี่ย
เตรียมธนูไว้นะ นี่ฝันดีเลย มิสเตอร์บีส ใช่ไหม กูยังฝันดีอยู่เลยกูฝันถึงมิสเตอร์บีส กูจะยิงไข่มึง กูจะยิงไข่มึง ออกไปจากบ้านก่อนที่ฉันจะโทรหาตำรวจ มันอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านซะ
แอบอยู่แอบอยู่ใต้น้ำอยู่ใต้น้ำอยู่ใต้น้ำ
ขอให้มีความสุขอยู่ในบ้านนะเพื่อน ให้มันอยู่ในบ้าน โอเค นี่อยู่ใต้น้ำเหมือนกัน อย่าบอกมันว่าพวกเราอยู่ที่นี่ มันเปิดประตูมาแล้วมันเปิดประตูมาแล้ว เราอยู่ได้แค่20 วินาทีนะ
เอ้ย
สำลักน้ำ
เราต้องขึ้นไปหายใจก่อนเพื่อน
ฉันต้องการที่บอกเวนนี่
ใจเพื่อนเร็วเร็วเร็วหายใจเร็วเร็วเพื่อน ปอดใต้น้ำ
ตรงไหน อ้วก จะอ้วกเลย โอเค อยู่ใต้น้ำอีกรอบเพื่อน
เอ้ยหายใจไม่ออก
ฉันหายใจอยู่ฉันหายใจอยู่
ลมหายใจไม่พอ
ฉันหายใจออก มันอยู่
เอ้าไซเรน
มันไม่อยู่ผิวน้ำเพื่อน
ใช่
มัน
มันอยู่
มาแล้วมันมาแล้ว มันอาจจะรู้แล้วว่าเราอยู่ที่เนี่ย มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว เพื่อนมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยกูคิดว่าอาชีพยูทูบเบอร์น่าจะน่าผิดหวังว่ะ เราฆ่าไซเฮดได้แค่2 รอบเองอ่ะส่วนไอ้ไซเฮดฆ่ เราได้ไปแล้วประมาณ21รอบ
ใต้น้ำหนีไปใต้น้ำ
เซไม่อยู่ใต้น้ำเพื่อนเซมันไม่อยู่ใต้น้ำฉันต้องหายใจก่อน มันอยู่ไหนก็ไม่รู้เพื่อน
เราอยู่
ใช้ซ่อนใต้น้ำเลย ฉันจะต้องหาอะไรมากำบังด้วย มันอยู่ในบ้าน ไซเฮดอยู่ในบ้านซะอย่ามายุ่งกับเรา เพราะเราจะอยู่ข้างนอก
ไซเลนเฮดมาหรือยังอ่ะ
ไซเฮดอยู่ที่บ้านเพื่อน
มันอยู่ในบ้านล็อกประตูเพื่อนล็อกประตู
เราพยายามปิดประตูแล้วแต่เราก็ปิดไม่ได้มันเหมือนบล็อกให้เรามันไม่ให้เราปิดประตู
เอา
โอ้ชิตเราเข้าไปในบ้านแล้วก็โผล่ในบ้านหลังจากนั้นเราก็จะ
ใครเข้ามาเล่นเยอะแยะเนี่ย
เข้ากับลูซิเฟอร์หลังจากนั้นเราก็จะเข้าไปในมิสเตอร์บี
ใครเข้ามาเล่นเยอะแยะ
เราจะนอนแล้ว
ใครเข้ามาเล่นวะ
เราจะนอน ฝันถึงมิสเตอร์บี เพื่อน map ค้าง
ศูนย์
อืม อืมอืมอืม
অনেক বিশ্বাস করে না। এই ছোট থেকে আর হ্যাঁ বাপ মা, আমার বাপ মা কোনোদিনও কয় না যে
เราอยู่ที่กัดศูนย์เพื่อน
อะเรากำลังเข้า
ออกแล้วเข้าใหม่ก่อนแป๊บนึง
เรากำลัง
map มันค้าง โทษทีมัน map มันค้าง
มันมีคนน่ะมันมีคนเข้ามา
เพื่อน เพื่อน
สามคนน่ะ
เพื่อน เพื่อน
ฮะ
คนมันเข้ามาในนี้โคตรจะเยอะ
ไร เออ
ไม่ได้จะ
ตอนนี้ ในเซิร์ฟนี้มีหกคนเนี่ย
ভেন্ডি ভাজি আর
ปุ๊บปาก
তো ফালাইব না, আপনি তো তা ফালাই হ্যাঁ, তো ফালায় না।
เพื่อนแป๊บ
তেমনি
เพื่อนเพื่อนเราจะออกแล้วไปสร้าง
ทำไมพวก ทำไมมันเยอะจังเลย
เราจะออกแล้วไปสร้างเราจะสร้างเซิร์ฟของตัวเองอ่ะ เอาไหม
โอ้
দিয়া।
คนเยอะจัง
อืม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  เกิดขึ้นแล้วเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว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 ก่อนนะ ฉันขอดูก่อนนะว่ามันจะมีใครมา add เพื่อนอะไรอีกไหม เต็มตัวแล้ว เข้ามา
เราแอดมา
เข้ามา เข้ามาเลยไม่ไม่ไม่เราหมายถึงว่าใครมันจะ add อีกไหมโอเค มาเลยมาเลยเข้ามา เพราะตอนเนี้ยเรากำลังหาว่าใครอยากได้ อันไหนมากที่ เพราะผมอยากให้คนใน YouTube เนี่ย
ปล่อยตัวนี้
มาช่วยโหวตที เพราะตอนนี้ผมจะสร้างอีก map หนึ่งในเกมมิโว มันเป็นเครื่องบิน
อะ
จะเอา Pan Am เที่ยวบินที่103หรือ Trans World Airlines ที่เที่ยวบินที่800ซึ่งก็ระเบิดทั้งคู่เลยระเบิดกลางอากาศแล้วนะ
เราเรียน เอ้ยเพื่อนเพื่อนเราล้อเลียนหมา
แบบนี้มันไม่ reset นี่หว่า
ตีเนื้อวัว
เนี่ ยบ้านที่เรามาซ่อนเนี่ยเออบ้านนั้นเนี่ย บ้านที่เรามาซ่อน <coughs> อันนี้น่าเป็นเหล็กขึ้นสนิมมากกว่า
ตรงนี้ไม่อะไร
อ๋ออันนี้เป็นเหล็กขึ้นสนิมเพื่อน
เออ
ซ่อนอย่างนี้
โอ้ยไม่กิน
เรายังไม่รู้ว่า อะไรมันจะเกิดขึ้นต่อ
เออคิดไม่กินของ
จุ้งเหม่งอยู่ในเคออส
มีแฟน
โคตรหา
ยิ้มยับยับ น้อย
โคตรหา
มาแล้วมาแล้ว
ฉันอยากอยู่ตรงนี้มากกว่า
มาแล้ว
ตรงนี้ไม่มีเผื่อมันจะมีของ
มาแล้ว
ฉันขอให้มีของดีๆนะ
เข้าเซิร์ฟมาแล้ว เราเข้าเซิร์ฟมาแล้ว
ฉันอยู่บนหอคอยเผื่อมันมีของดีๆ
อยู่ไหนอยู่ไหน
หอคอยเผื่อมันมีของดีๆ
โอ้ย
เผื่อมันมีของดี
อยากเล่นไซ
อยากรู้ scrap metal อ๋อ
อยากเล่นสไลเดอร์ก็ไปเล่นเอง
อยาก
ลองเอาไปล้างในน้ำดีกว่า
อยากเล่น Siren Head อะ
อะโวคาโด from Mexico
Siren Head สนุกเว้ย
ไม่รู้นะ Siren Head จะฆ่าเราอยู่แล้ว ตายซะเจ้าแกะ นั่นแหละฉันต้องการเนื้อ หมา
แต่
รอเล่นรอเล่น คลิปต่อไปนะครับจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับพอดีผมอ่ะจะไปเวียดนามแล้ว
เป็นเกย์
ในวันพุธ เตรียมเจอคลิปวัน
เป็นเกย์
ของวันพุธได้เลยเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปไปทริปท่องเที่ยวที่เวียด
คุณ เป็นเกย์